สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็อยู่กับ ARK Fittest อีกนะครับผม มาครับ วันนี้เรากระโดดดูโอครับ เฮ้ย กระโดดโซโล่นี่มาโซโล่โซโล่โซโล่โทษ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  มาครับ โอเคครับ คุณผู้ชมครับ ลง airdrop แดงกันก่อนเลยละกัน มา จะได้ไฟคนหรือเปล่า ไฟเว้ย เอาว่ะ มันเห็นลงมาว่ะ มาสิ จิ้ม อุ้ย โดน เหมือนจะโดนหนักกว่าเรานะน่าเหมือนจะโดนหนักกว่าเรานะน่าเติมเลือดแล้วคุณผู้ชมครับ จิ้มมั่ว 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 จิ้มมั่วเหรอ เอาโดนอีกหนึ่ง โดนอีกหนึ่ง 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 คุณผู้ชม โดนอีก ล่วง งานนี้มีล่วง บอกเลย เติมอีก เติมอีก เอาดิ มาดิ โดนผลักว่ะโดนผลักกระเด็นเลยว่ะคุณผู้ชม หมดแล้ว หมดแล้ว เลือดหมดแล้วคุณผู้ชม อ้าว โดนผลักกระเด็น airdrop เป็นของเราคุณผู้ชม โอเค เฮ้ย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 กดอะไรอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย ไม่ทันว่ะ เมื่อกี้ลวนอะไรไม่รู้อ่ะ มันติดอะไรไม่รู้อ่ะ ไปติดคาร์บมั้ง ไปไหนวะคนอ่ะ เดี๋ยวหาตัวก่อน โอ้โห หายไปเลย เฮ้ย สู้ดิ สู้ดิ เจอ ถ้าเจอนะ จะไล่ให้ดูคุณผู้ชม แต่ว่าไม่เจอดิ หายกิบไม่ ไอตัวนี้ก็กวนกวนว่ะ อย่างพลาดเลย เซ็งมากเลย ไม่เจอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา อุ๊ย สีอะไรอะข้างหน้า โอ้โห ยิ่งเราจะไปก็ยิ่งเสียเวลานะ ผู้สาห์กระโดดลงตัวนี้เพื่อมาเก็บ airdrop แดง <laughs> โดนลาสไปซะงั้น ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเก็บสีน้ำเงินก็ได้ อุ๊ย นึกว่าโดนใครไล่หลัง มามา โอ้ยมีบอนโต้ให้ฟาร์มด้วยแถวนี้ โดนเข้าให้ raptor โอ้โห เรายังไม่ได้เติมเลือดเลยนะ ถือว่าโชคดีของเราครับ เล่นกับมันเมื่อกี้ มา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  จะเอาใช่ไหม เอาใช่ไหม เก็บก่อนแล้วกัน หาเสื้อผ้าใส่ก่อน โอเค มา ผมว่าเราต้องไปล่าไอ้หมอนั่นว่ะ ไม่รู้จะล่าสำเร็จหรือเปล่านะ จับคาโน่ไปก่อนแล้วกัน โอ้ยเกาะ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  ตัวอะไรอะตัวอะไรตามมาไอ้เคเหรอ ผมต้องการไปล่าไอ้หมอนั่นน่ะ ทำไงดี ฟาร์มออโต้ก่อนดีกว่าไหมเอา point ลงคาโน่ก่อน ก็เป็นอะไรที่ดีนะผมว่า มา ฟาร์มออโต้ก่อนดีกว่า ไม่รู้จะฟาร์มไหวเปล่านะ damage ก็ไม่ค่อยจะมีด้วย คาโน่เรา กัดไอ้เคก่อน เหลือสิบเจ็ดคนเหลือสิบเจ็ดคนตอนนี้ น่ามีคนรูทอยู่ข้างหน้านะอุ๊ย เหมือนมีคน เดี๋ยวนะทำไมทีเล็กมันล่วงอ่ะ อ๋อโดยเคลุมกัดนี่หว่า โอ้โห เขาคาโน่นี่นะ มา โอ้โห เดี๋ยวฮิวเลือดก่อนนะ แม่งเอ้ย อัพขึ้นบ้างเลือดยุบหวบเลยคุณผู้ชม แย่แย่มาก คาโน่นี่ถ้าไม่จำเป็นไม่ไม่เล่นเลยนะผมอะ เป็นคนไม่ค่อยชอบเล่นคาโน่มากเท่าไหร่ มาเด โอเคฮิวก่อนนะ เฮ้ยเกือบแย่ ไปครับ airdrop แดงหรือเปล่าวะ ถ้าใช่นี่จะดีมากเลยนะริมผา ผมยอมผมยอมเสี่ยงไปเอานะ ม่วงก็มีด้วยอีกฝั่งหนึ่ง โอ้ไดโนเสาร์เยอะเหมือนกันนะเนี่ยริมน้ำเนี่ย แรปตรง raptor เสือซาโก้เอ้ยไม่ใช่เสือจระเข้ซาโก้ มาเล่นมอนโต้ก่อนเลยแล้วกันเอาเลยเอาเลยได้อยู่ อุ้ยกัดเข้าอยู่มา สองบ้างแล้วสองบ้างแล้วคาโน่เรา อุ้ยกระเด็น เอาดีมาเด้ เอาหน่อยไหม ล่วงไป อุ้ยทำสามบ้างเลยแล้วกันจังหวะนี้ พอปะ อ่าสามบ้างแล้วมา เต็มที่ จะได้ไปเก็บ airdrop ต่อครับเหลือสามนาที เช็ควงก่อนเอ้าอยู่ในวงนี่หว่า อย่างนี้ก็สบายดิจังหวะนี้ ฟาร์มยาวๆไป airdrop ม่วงของเรา ไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมพักก่อน <laughs> ใจเย็น stamina ยังไม่ reload เลยข้างหน้าก็มีบอนโต้เพียบเลยคุณผู้ชม airdrop แดงก็มีว่ะเหมือนจะใช่ airdrop แดงนะ ถ้าใช่จะดีมากเลยผมจะไม่เสียดายอันที่ผมแย่งกับไอ้หมอนั่นเลย ไอ้หมอนั่นถือว่าดวงมันยังไม่ถึงคาดนะ รอดไปมันรอดไป ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อนยังไม่น่าจะมีคนมาริมทะเลอย่างนี้ บางคนคิดว่าไม่มีอะไร แต่หารู้ไหมมันมีบอนโต้ให้ฟาร์มเพียบเลยแหละ airdrop แดงด้วยแหละคุณผู้ชม ต้องไปเอาแล้วมั้งจังหวะนี้ หิวหิว เดี๋ยวค่อยมาฟาร์มดีกว่า เอาดอกแดงก่อน ถ้าไม่ได้ยังพอวิ่งได้อยู่นะ ม่วงแล้วก็ไปแดง อ้าวม่วงนี่หว่ามองไงเป็นแดงวะ หรือว่ามันเห็นท้องฟ้าสะท้อน เออใช่จริงด้วย ม่วงก็ม่วงม่วงก็ยังดีครับ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย นี่อย่างน้อยก็มี compound ด้วยแหละ เห็นไหมล่ะ ครับให้หมดครับ แกมีฮุกก็มี โอ้ได้อยู่นะ ดีอยู่ ดีอยู่ครับ มามา อย่าไปนอย อย่าไปนอย airdrop แดง เดี๋ยวเราก็ฆ่าคนได้ มา ฟาร์มบอนโต้ก่อน ฟาร์มรอ ฟาร์มรอครับ เผื่อได้จับไดโนเสาร์ตัวอื่นด้วย โอ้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 ไปไหนจ๊ะ ล่วงไป เอาว่ะ เอา T-Rex T-Rex อ่ะ ได้จับ T-Rex เล่นแล้วงานนี้ ตัวทำ damage ของเรา ไปไหน ไปไหน เออ เฮ้ย ขอ ขอ นี่ ขอสิ เป็นไงล่ะ คำรามหน่อยเร็ว มันต้องคำรามครับ เอาไม่คำรามไม่ทัน T-Rex สีไม่สวยเลยว่ะ สีจืดมาก แต่ไม่เป็นไร ให้อภัย เพราะเราต้องการมัน <laughs> งับไปก่อน งับไปก่อน ไปครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมฟาร์มอยู่แถวๆนี้แหละ ฟาร์มรอวงด้วย แล้วก็รอคน แต่ไม่น่าจะมีคนนะผมว่า ทำ T-Rex สามบ้างดีกว่าครับ ซี โฟร์ ซี โฟร์ ไม่ได้ด้วย ซี โฟร์ ไม่มีเลย แย่จัง หูดันไปไหนวะเนี่ย ผมว่าข้างหน้ามันต้องมีนั่นให้ฟาร์มว่ะ พาราเซอร์อ่ะ เออใช่ ผมว่าผมฟาร์มพาราเซอร์ได้อยู่นะ แต่ต้องลากสังขาร T-Rex ไปไกลหน่อย มามามา airdrop ผมไม่เก็บแล้วสีน้ำเงิน ถ้าเก็บก็คือเก็บสีแดงกับสีม่วงอย่างเดียวนะ ตอนนี้ ถ้าผ่านก็เดี๋ยวเก็บ เพราะต้องการธนูไฟเหมือนกัน ธนูไฟไม่ได้เลยว่ะ เฮ้ยข้างล่างมีบอนโต้ด้วย โอเคโอเค ไปฟาร์มบอนโต้ก่อน ยังเหลือบอนโต้อีกสองตัวเนี่ย ฟาร์มได้อยู่ โอ้ยแย่แย่แย่ โอเค วงบีบแล้วครับ ต้องไปต่ออุ้ยเราไปต่ออีกหน่อยเดียวเองอะ ได้อยู่ มีเวลาฟาร์มอยู่ airdrop แดงลงด้วย เออ ต้องอย่างนี้สิ airdrop สีแดง กัดไปก่อน เอาว่ะ ผมต้องได้ airdrop แดงแล้วจังหวะนี้ ดีนะเราอยู่ไม่ไกลวงอะใกล้ๆวง เอ้า ม่วง <laughs> นึกว่าแดง หรือแดง เห็นสีม่วงเป็นสีแดงอย่างเงี้ย ภาพท้องฟ้าหลอกตามากอะ ไอ้ยา อันนี้สีแดงปะเนี่ย อันนี้น่าจะแดงว่ะ เออ อันนั้นสีม่วง โอเค ดูแสงไม่ดูไม่ออกนะ ต้องดูวง ต้องดูข้างบน อ่ะ สี สีแดง สีแดง เอาหน่อย เอาหน่อย โอเค ล่วงไปล่วงไป ทีเล็กน่าจะสามบ้างได้แล้วแหละ เดี๋ยวลงบ้างให้มันก่อนเลยแล้วกัน ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ เอา มาครับ ฟาร์มตัวนี้เสร็จก็จะขึ้นไปเก็บ airdrop แล้ว เดี๋ยวมีคนแย่งนะ โอ้ถ้ามีคนแย่งอีกนี่คือแบบ ร้อนเลยผมร้อนเลยแหละ ไม่อุ่นด้วยร้อนเลยแหละโดนสอง airdrop แล้วไม่ไหวนะ <laughs> อยากได้ของของดีเล่นบ้าง ไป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 เดี๋ยววงจะมาแล้ว ไม่ทันใจทีเล็กครับ <laughs> วิ่งเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับไปเลย วู้ฮู้กระโดดไปก่อน มาดิมาดิใครมาแย่งโดนแน่คอมพาวโหลดไปแล้วโหลดไปแล้ว เออมันต้องอย่างนี้สิครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว raptor เหรอ นี่ได้อยู่ซีฟงซีโฟก็มี ไปไปข้างหน้าดีกว่า ไปฟาร์มต่อครับ จูเด็กสามบ้างแล้วจังหวะนี้ ธนูไฟยังไม่มีเดินเอาไอ้ drop นี้ก่อนเผื่อได้ธนูไฟ อย่าไปฟาร์ม พาราเซอร์ต่อครับโอ้ข้างหน้ามี airdrop เพียบเลยครับ ดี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 เข้าวงด้วยสบายละ เหลือสิบสามคนสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับมาลุ้นกันว่าเราจะชิงแชมป์ที่หนึ่งได้หรือเปล่า นานๆทีมาเล่นอยู่ริมทะเลริมชายหาดด้วยนะ มา ไม่มีตัวเข้าหลังหรอกมั้ง เราก็อยู่ตัวคนเดียวตลอด ไอ้ดับแดงลงแล้วอ่ะ ดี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  เก็บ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  เหมือนมีคนจะไปเก็บดอกแดงเปล่าวะ โอ้คาโน่ว่ะ ชม อ้าววกกลับไปซะ วกกลับไปซะมันเห็นตัวใหญ่กว่ามันจะมาเก็บ airdrop เหมือนกันแน่ มันไม่กัดซากไดโนเสาร์เลย <laughs> มันทิ้งเลยอ่ะ มันไม่กล้ามันไม่กล้ามันกลัวเรามันกลัวเราเฮ้ยเทอริซิโนว่ะ ต้องจับแล้วจังหวะนี้ ไปไป คุมพื้นที่คุมพื้นที่ เดี๋ยวจับเทอริซิโนด้วยครับทำสามบ้างทำสามบ้าง เอาว่ะมีพาราเซอร์ให้ฟาร์มด้วย อู้มีชิลด้วย โลไลออดคุณผู้ชม จับก่อนนะเทริซิโน มามา ไปครับไปฟาร์มต่อ airdrop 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 อย่าให้มันอย่าให้มัน เอ้ามีคนนี่หว่าโอ้คิเกริมิมัสเซตโซโล่นี่หว่าเซตซีโร่ใหม่หรือเปล่าหรือว่ามันตั้งใจเล่นแบบนี้อยู่แล้ว ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่ทำหนึ่งบ้างแล้วครับจังหวะนี้ ยังปรวนเลย passive ก่อนนะ passive ก่อน passive ก่อน โดนทีเดียวก็ได้จะจอดได้ตัวเนี้ย ผมว่า น่าจะล่วงนะถ้าโดนทีเดียวอะ โดนไหม อย่างปั่นผมเลยตอนเนี้ย ไล่มาก่อนไล่มาก่อน ไล่ไม่เลิกด้วย ติดเรียบร้อยโดนไอ้เคงาบ ขอแสดงความเสียใจกับคุณด้วยครับโดนเทอรี่แล้วไล่เรา เกือบล่วงคุณผู้ชมครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เทอริซิโนตายไม่ได้นะ โอเค ฮ่าฮ่าจุดจบสายห้าว จุดจบสายห้าวครับ เรียบร้อย ติดบั๊กวิ่งไปวิ่งมาติดบั๊กไดโนเสาร์ตัวน้อย ตายไปเลย โอเค เทริซิโนเทริซิโน แป๊บหนึ่งนะ ทำบั้งให้มันเลยแล้วกันครับไปให้สุด แล้วหยุดที่สามบ้าง เอาแหละน่าจะสามแล้วแหละ เดี๋ยวสิบสองทีมสุดท้าย ตีนู้นก็ทำอะไรกันไว้อย่างตึงเลยคุณผู้ชม แล้วก็ฟาร์ม point ต่อไปเรื่อยๆครับเอาไว้เพิ่มเลือดไดโนเสาร์ สำรองสำรองหา point ก่อนเฮ้ยเทอรี่ยังไม่สามบ้างเลยเนี่ย โอ้แสดงว่าใช้ point เยอะเอาเรื่องกันนะ สัตว์ไอ้ดอบว่ะ ตัวอะไรวะ ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนนะ สักครู่เดียว เทอริเทอริหิวเลือดก่อน มามามา สัตว์ airdrop มีคนไปเอาสัตว์ airdrop ด้วยแหละ ก็ไปสิ มี อาร์ พี จี ป่าวะโอ้มีนี่หว่า ยังไม่ได้โหลดไว้ยังไม่ได้โหลดไว้ เดี๋ยวผมโหลดไว้ดีกว่าวะ สำการพลาด โอ้ยบอสจะตายนี่หว่าคุณผู้ชม บอสจะตาย เอาได้เนี่ย โหเป็นร้อยเลยว่ะคอมพาวโบผมอะลูก เยอะมาก ไปว่ะผมไปฆ่าบอสไอ้นี่ก่อนว่ะ บอสมังกรก่อนว่ะ เอา point เอา point มีโอกาสฆ่าได้อยู่นะคุณผู้ชมนะ มาครับ โอ้ขอบวงด้วย ไม่ไหวหรอกเข้าวงดีกว่า <laughs> โอ้เย่เย่เย่ ก็นึกว่ามันจะวกกลับมา เอ้า มังกรออกไปตาย บ้าปะเนี่ย เดี๋ยวนะ เล่นอะไรของมันวะ <laughs> งง กะจะไปข้ามซะหน่อย เออดี ขากลับได้เก็บ airdrop ด้วยทันอยู่ โอ้โหฆ่ากันยับเลยว่ะตี้นู้น ไปเราไปฆ่าเขาบ้างดีกว่าวะยังไม่ได้ kill กันเลย kill ไอคนที่ขี่แกลลี่มิมัสคนเดียวเอง หาความสนุกใส่ตัวก่อนนะคุณผู้ชมนะ โอ้ยตีเคว่ะบอสแมงมุมด้วยโอ้ถ้ามีปืนไฟจะดีมากเลยนะเนี่ย ไป เทอริซิโนก็ได้วะ เทอริซิโนถ้าสามบั้งมันก็ไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่นะแต่ถ้าตบเมื่อไหร่ก็อย่างเปลืองครับเอาตายว่ะบอสตายว่ะคุณผู้ชม มาหน่อยมาหน่อย บวกเลยจังหวะนี้ ไม่ต้องรีรอแล้วจังหวะนี้ ตบก่อนตบคนก่อนคุณผู้ชมเอาคนเนี่ยก่อนเลย เนี่ยคนมันแสบสุดแล้ว เอ๋ฆ่าคนก่อนครับ ตายไปหนึ่งครับ เคลียร์ไปทีละหน้าเคลียร์ไปทีละหน้าตัก เทลิซิโนเทลิซิโน จับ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 นะเทลิซิโนตัวเนี้ย จับครับจับครับ ห้าร้อยเก้าสิบห้า เร็วๆหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยโอเค ไปไปได้แล้วเว้ย เซตใหม่เซตใหม่ครับ ไมเซตใหม่ไมเซตใหม่ สั่งค่าอย่างเดียว ลุยลุย คาโน่เรา มันป่วนมาตัวเนี้ย มันเอาอ่ะคุณผู้ชม มันเอาโอ้ยมีคนตายนอกวงว่ะ ไม่รู้ไปตายท่าไหน ไม่รู้ไปตายท่าไหนแหละ เอาหน่อยเอาหน่อย ธงอะไรไม่รู้ ผมก็ไล่เหมือนกันแหละคุณผู้ชม ผมมีอะไรจะเสียเล่า มันก็เย่เหมือนกัน บอกให้เราเอาแค่สองตัวนี้ไว้ก็พอแล้ว มันล่วงมันล่วง โอเค ทีเล็กเราได้ป่าวะ เอาวะเอาวะ เอาดูมันครับ รอรับเลยจังหวะนี้มันมันต้อนทีเล็กผมไปตายเว้ย มันก็แย่เหมือนกันแหละคุณผู้ชมครับ มันก็แย่มันก็แย่ มา มานี่ก่อนมานี่ก่อนเข้ามาก่อน โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันก็แย่เหมือนกันยังอย่างน้อยชุดเกราะมันก็แหกอะนะเพราะว่าไม่ใช่ไดโนเสาร์เจ็บอย่างเดียวครับ จัดการเลยจัดการเลย เอาว่ะคุณผู้ชม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ทีเล็กผมตายทีเล็กผมตาย อุ้ยเทอริซิโนปะแน่อยากได้อ่ะโอ้โห อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เคว่ะ คาโน่คาโน่ต้องเข้าวงเว้ย สัตว์ airdrop สัตว์ airdrop ไปดูที่ตัวอะไร จับได้เปล่า ตัวอะไรเอ้ยริปเปอร์คิงริปเปอร์คิง ได้อยู่นะได้อยู่นะ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยจับก่อนจับก่อน แข็งอยู่เหมือนกันเนี่ยสามบ้างอะ ทำบ้างเลยแล้วกัน โอเค เอามา ขี่เลย โอเค ทำบ้างให้มันหน่อยครับ เอาเมือกหน่อย เอาเมือกหน่อยไหม เอาเมือกหน่อยไหม อย่าพึ่งไล่อย่าพึ่งไล่ใจเย็นพ่อหนุ่ม ดูชั้นเชิงดีๆก่อนนะ เหมือนมีคนเล่นไดโนเสาร์ทูดอนยังไงไม่รู้อะ ฆ่าก่อนฟาร์มก่อน ผมจะทำบ้างตัวนี้ให้มันเป็นสองบ้างก่อน โอเคสองบ้างแล้วครับ อย่างน้อยก็ถึกๆหน่อย มีไดโนเสาร์ก็ได้เปรียบอยู่ช่วงนี้ ฟาร์มก่อนนะแอบฟาร์มก่อน มา เจ็ดทีมสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับ กูสู้กับใครวะเนี่ยสไปโนว่ะเอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อย เออหูทีเล็กกัดอย่างแรงอ่ะ อย่างเจ็บอ่ะคุณผู้ชม วุ่นวายไก่กองหมด อันนี้เราก็แย่ ลิเวอร์คิงเราก็แย่เหมือนกัน ฆ่าก่อนโอ้คาโน่เราจับไม่ได้ว่ะ โคตรเสียดายเลย ใครเล่นไดโนเสาร์วะเนี่ย เออ มา โอ้ยโดน โดนเข้าไปคุณผู้ชม ต้องยิงน้ำเมือกใส่ให้มันแล้วมั้งจังหวะนี้ เอาสิ มา เอาหน่อยครับคุณผู้ชมครับ เออไล่ไปก่อน passive passive ตึงตึงไอ้ตึงไอ้ตัวเนี้ย ตึงมากตึงมาก ตึงมาก มีมีคนอยู่ ยังมีคนวิ่งอยู่ภาคพื้นดิน เก็บของก่อนนะ โอ้ ลุ้นว่ะคุณผู้ชม มีแต่ตัวป่วนๆทั้งนั้นเลย โอเคโอเค มานี่ก่อนมานี่ก่อน เฮ้ยเทอริเรา โอ้โห โดนตัวนี้ยิงอย่างแรงเลยคุณผู้ชม ตบก่อน ตบก่อนนะ นี่ล่วงไป ยิงกูเหรอ นี่ นี่ออกนอกวงไปครับล่วงไป ล่วงกาวล่วงกาว ฐานอยู่เออตบมันตบมัน จับเลยแล้วกันตัวยิงเนี่ย ไม่เห็นมีคนเอาวะเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ประเทศอะไรของมัน อุ้ย นี่เอาล่วงกันนี่หว่า ไดโนเสาร์เรารอดปะวะ ได้อยู่มั้ง ฆ่ามันเด็กๆอย่าไปยอมอย่าไปยอม ปืนตะข่ายแล้วก็มีนี่หว่า โอ้เทอรี่ทิโนเรา passive เข้าวงก่อนดีกว่าไหม passive เข้าวงก่อนดีกว่าไหม มันจะแย่นะ โอ้ยไม่โดนน่ะ สวยแล้วไง เอาว่ะต้องเล่นมือแล้วจังหวะนี้ ต้องปล่อยตีนุ่นมาเล่นกันครับ เรียบร้อย โดนเข้าให้ ปล่อยมาเล่นก่อน ผมยังพอลุ้นได้อยู่ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ อ้าว นี่ตายไปซะ ไม่ทันเว้ย โอ้ไม่เป็นไร รีโหลดก่อน ปืนตะข่ายยังมีความหวังอยู่คุณผู้ชมครับ นี่เรียบร้อย โดนคนเข้าให้ ล่วงไปไดโนเสาร์ โอเค ล่วงไปคุณผู้ชม ล่วงไปครับคุณผู้ชมครับ ลงไปหนึ่งเก็บเกาะก่อน อ้าว ปืนไฟมีเปล่า ไม่มีว่ะ reload กันนะ อย่ายืนนานข้างนอกอ่ะมันเจ็บรู้ไหม <laughs> โอเคครับก็ชนะไปที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับสนุกมาก อี พี นี้ เดี๋ยวไงไว้เจอกัน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้บ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยล่ะบ๊ายบายครับ